สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้ จะพาไปรู้จักกับประเทศไนเจอร์ หรือสาธารณรัฐไนเจอร์ เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของสหประชาชาติ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นทะเลทราย พื้นที่เพาะปลูกน้อยไม่มีทางออกสู่ทะเล สินค้าส่งออกหลักคือแร่ยูเรเนียม แต่ยังคงต้องพึ่งพาการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน ระบบสาธารณสุขและระบบการศึกษาล้าหลัง มีอัตราการรู้หนังสือของประชากรต่ำมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้ายโบโกฮาเร็มในไนจีเรีย ซึ่งมีชายแดนติดกับทางตอนใต้ของประเทศ นอกจากนี้ยังประสบปัญหาผู้อพยพลี้ภัย อันเกิดจากการก่อการร้ายด้วยเช่นกัน สาธารณรัฐไนเจอร์จัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งล่าสุดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พื้นที่ของประเทศมีประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร ยี่สิบสาม ล้านคน เมืองหลวงชื่อนิอาเม ภาษาราชการภาษาฝรั่งเศส ศาสนามีอยู่สองศาสนาคือศาสนาคริสต์และอิสลาม ทรัพยากรที่สำคัญของประเทศคือยูเรเนียม ถ่านหิน แร่เหล็ก ดีบุก ฟอสเฟต ทอง โมลิบดีนัม ยิปซัม เกลือปิโตรเลียม อุตสาหกรรมหลักเหมืองแร่ยูเรเนียม ซีเมนต์ อิฐ สบู่ สิ่งทอ แปรรูปอาหาร เคมีภัณฑ์ โรงฆ่าสัตว์ สินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศได้แก่สารกัมมันตรังสี น้ำมันปิโตรเลียม เมล็ดพืช น้ำมันทอง และก็ก๊าซปิโตรเลียม ตลาดส่งออกที่สำคัญคือฝรั่งเศส มาลี จีน เกาหลีใต้ สวิตเซอร์แลนด์ สินค้านำเข้าที่สำคัญ ยา ข้าว น้ำมันปาล์ม สารกำจัดศัตรูพืช ปูนซีเมนต์ ตลาดนำเข้าที่สำคัญได้แก่ฝรั่งเศส อินเดีย กานา จีน เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ